งวดนี้เลื่อนจ่ายไปก่อนได้ไหมคะพี่ จ่ายค่าเทอมลูกสองคนไม่มีเงินเหลือเลยอะค่ะ ปุ้ยขอลาเพิ่มอีกหน่อยนะคะหัวหน้า ไม่มีใครดูแลเจ้าตัวเล็กเลยอะค่ะ หักเงินเดือนเหรอคะ อ๋อ ค่ะค่ะ โอ้ลูกเอ้ย
ปุ้ยมีลูก2คนค่ะ ในช่วงที่ลูกคนที่2เกิดมาค่ะพ่อของเขาได้เสียชีวิตลง ลูกยิ่งโตก็ยิ่งมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ เราเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ต้องรับภาระทั้งหมดค่ะ เริ่มเป็นหนี้บัตรเครดิต แล้วก็หยิบยืมเงินจากเพื่อนมาใช้ค่ะ
งวดนี้เลื่อนจ่ายไปก่อนได้ไหมคะพี่ จ่ายค่าเทอมลูกสองคนไม่มีเงินเหลือเลยอะค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าจะพยายามหาเงินมาคืนพี่ให้ได้นะคะ
ตอนนั้นคิดได้ว่าเรายังมีบ้านที่เราอยู่ปัจจุบันค่ะ จึงคิดที่จะรีไฟแนนซ์บ้านอีกครั้ง เพื่อนำเงินมาหมุน แล้วก็มาใช้หนี้เลยลองติดต่อกับธนาคาร แล้วก็ยื่นเอกสารหลาย ๆ แบงค์ค่ะ บางทีก็ไม่ผ่านการอนุมัติ แล้วก็บางทีก็ใช้เวลานาน โชคดีที่เพื่อนสนิทค่ะแนะนำให้ไปที่ธนาคารไทยเครดิตค่ะ ก็เลยลองไปติดต่อธนาคารที่ใกล้ที่ทำงานดูค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่ไปธนาคารไทยเครดิตนะคะ รู้สึกว่าธนาคารนะคะ ใส่ใจแล้วก็คอยแนะนำติดตามเรื่องให้ตลอดเวลาค่ะ ไม่เหมือนธนาคารอื่นๆที่เราเคยเจอมาค่ะ หลังจากนั้นใช้เวลาไม่นานค่ะ ธนาคารไทยเครดิตก็ตอบอนุมัติการรีไฟแนนซ์บ้านมาค่ะ ตอนนั้นรู้สึกโล่งใจมากๆค่ะ พอได้เงินมาก็รีบเอาไปปิดหนี้ทั้งต้นทั้งดอก แล้วก็จะมีเงินก้อนเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับลูกๆ แล้วก็รวมทั้งค่าใช้จ่ายในบ้านด้วยค่ะ ตอนนี้ปุ้ยก็มีเงินมากพอที่จะมาจ่ายค่าเทอมกับลูกทั้งสองคนนะคะ ไม่ต้องไปหยิบยืมใครนะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกภูมิใจในความเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่สามารถเลี้ยงลูกให้เติบโต ต้องขอบคุณธนาคารไทยเครดิตค่ะ ที่ช่วยต่อชีวิตให้กับปุ้ย แล้วก็เวลาที่ปุ้ยยากลำบาก แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของอนาคตของลูกๆของปุ้ยด้วยค่ะ
สินเชื่อบ้านแลกเงินไทยเครดิต ช่วยรวมหนี้คืนอิสรภาพทางการเงินให้ชีวิต ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ